ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อภินันท์ ตติวุฒินะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องของโครงการวัคซีนในประเทศไทยนะครับสำหรับในสถานการณ์ตอนนี้คือการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอยู่ในระยะที่มีการระบาดในเวฟที่สามนะครับซึ่งทุกท่านคงจะทราบดีแล้วว่ามาจากเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งส่วนของการกลายพันธุ์ที่มีนัยสำคัญในทางคลินิกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในโลกจะมีการกลายพันธุ์ในลักษณะนี้เนี่ยแล้วถึงสี่เชื้อนะครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้อง เข้ามา คุยนะครับว่าทำการใช้วัคซีนในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นในสถานการณ์ที่มีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัววัคซีนก็ต้องมีการพัฒนาให้มีการครอบคลุมเชื้อในสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ วัคซีนที่เคยใช้ได้ในต้นปีก่อนอาจจะใช้ไม่ได้ดีในต้นปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่า พูดถึงการก้าวข้ามไปสู่วัคซีนเจเนอเรชันที่สองแล้วนะครับ สำหรับความหวังใหม่ในการใช้วัคซีนในในประเทศไทยเนี่ยเดิมแผนการกระจายวัคซีนจะเป็นลักษณะการกระจายโดยภาครัฐนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือโรงพยาบาลเอกชนจะมีหน้าที่ทำเพียงแต่การรับวัคซีนของภาครัฐมาเพื่อ ทำการฉีดนะครับให้กับผู้ป่วยแล้วก็ ทำการเฝ้าระวังสังเกตอาการเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้จัดซื้อและจัดหามาเองแต่ในตอนนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์การระบาดในเวฟที่สามนะครับอันเนื่องมาจากเชื้อกลายพันธุ์ วี โอ ซี บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่เป็นสายพันธุ์อังกฤษที่กำลังระบาดอยู่หนักในขณะนี้นะฮะก็เป็นเชื้อที่มีความดื้อต่อวัคซีนสูงขึ้น มีอัตราเสียชีวิตที่สูงขึ้นแถมยังกระจายมากขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยในสถานการณ์ที่เรามีวัคซีนอยู่เพียงแค่สองชนิดเดิมนั้นอาจจะไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยด้วยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนนะครับจึงมีโครงการวัคซีนเอกชนเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยในทางระดับประเทศมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลคณะกรรมการตรงนี้เขาจะทำหน้าที่อะไรนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการประสานงานกับทางบริษัทเอกชนต่างประเทศโดยที่เจ้าภาพยังคงเป็นรัฐบาลอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะด้วยความร่วมมือกันของโรงพยาบาลเอกชน นะครับแล้วก็ นำซื้อจัดซื้อเข้ามาในราคาที่เหมาะสมและเป็นการจัดจำหน่ายนะครับในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ในระดับที่เรียกว่าทุกคนเข้าถึงมันได้โดยที่เสียค่าใช้จ่ายไม่มากนัก ทั้งนี้ทำไมวัคซีนเอกชนมามาเสริมโครงการของวัคซีนในประเทศไทยสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรผมอยากให้ทุกท่านได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบการ แจกจ่ายวัคซีนแต่เดิมของภาครัฐเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นระบบที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็จะมีช่องโหว่อยู่ก็ตาม ก็คือในกรณีที่การฟื้นตัวของภาคเอกชนในแง่ของในการติดต่อธุรกิจค้าขายนะครับ ถ้าลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าท่านทำการธุรกิจ ติดต่อกับองค์กรเอกชนบางองค์กรเนี่ยนะฮะ ท่านต้องติดต่อกับชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนกันแล้ว แต่ท่านเข้าสู่ระบบของภาครัฐนะครับ ที่ จะต้องจำเป็นจะต้องเรียงลำดับของการจัดการลำดับคิวพูดง่ายๆคือระดับคิวของการฉีดวัคซีนของภาครัฐเนี่ยโดยที่เรียงตามความจำเป็นในทางทางทางสภาพทางคลินิก เช่นให้บุคลากรการแพทย์ก่อน ให้ผู้สูงอายุก่อนนะครับ ให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆก่อน ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เอาองค์กรทางธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับจะได้รับการฟื้นฟูจากการรับการฉีดวัคซีนภาครัฐเนี่ยจึงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเนี่ยวัคซีนของภาคเอกชนเนี่ยจึงเข้ามาแทนที่ในการในการในการใช้วัคซีนตรงนี้เพื่อฟื้นฟูองค์กรทางธุรกิจของท่านนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่การป้องกันคนของท่านไม่ให้เจ็บป่วยเพียงอย่างเดียว การการใช้วัคซีนตรงนี้จะมีประโยชน์ในแง่ของการฟื้นฟูทางธุรกิจการติดต่อนะครับ ซื้อขาย ต่างๆ ติดต่อกิจกรรมทางธุรกิจ รวมทั้งแม้แต่การส่งบุคลากรไปต่างประเทศนะครับ เพื่อทำการติดต่อต่างๆ ถ้าได้รับการฉีดวัคซีนที่มีความมั่นใจในการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้สูงก็จะมี ความมั่นใจมากขึ้น สามารถดำเนินทางธุรกิจได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่วัคซีนสุขภาพนะครับ มันคือวัคซีนทางธุรกิจครับ คือสามารถฉีดแล้วทำให้ธุรกิจของท่านเดินได้ด้วย วัคซีนตรงนี้เนี่ยในภาคเอกชนเชื่อว่าจะมีการนำเข้ามากกว่าหนึ่งยี่ห้อนะครับ แล้วก็จะเป็นการนำเข้าอย่างหลากหลาย เพื่อเนื่องจากว่าให้ทุกคนเข้าถึงมันได้นะครับ แล้วก็นะครับให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ทีนี้นะครับวัคซีนที่คาดว่าจะนำเข้ามาจะเข้ามาสู่ประเทศไทยได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องเรียนว่าทางคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ทำงานกันอย่างเร่งด่วน น่าจะเร็วที่สุดได้ภายในปลายไตรมาสที่สามนะครับ หรือถ้าอย่างเร็วสุดก็อาจจะต้นไตรมาสที่สามนะครับ ก็ต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีความเสี่ยงสูงทางสุขภาพเนี่ยโครงการวัคซีนของทางภาครัฐเนี่ยเป็นวัคซีนที่ดีนะครับ ทั้งไซโนแวคและแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับ ข้อดีของไซโนแวคเนี่ยคือผลข้างเคียงค่อนข้างค่อนข้างต่ำนะครับ ข้อห้ามในการฉีดน้อยนะครับ แล้วก็ฉีดแล้วก็ลดอัตราเสียชีวิตเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ดังนั้นถ้าท่านใดเนี่ยได้รับการลงทะเบียนไว้กับภาครัฐเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะไม่ต้องรอของทางเอกชนละ สามารถฉีดวัคซีนของทางภาครัฐได้เลย เนื่องจากว่าวัคซีนทางภาครัฐเนี่ยก็มีประสิทธิภาพวัคซีนที่สูงเช่นเดียวกัน วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยนะครับที่เป็นวัคซีนชนิด viral vector วัคซีน เป็นวัคซีนที่สามารถจะฆ่าเชื้อนะครับ สามารถป้องกันนะครับ ป้องกันการรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอน แล้วก็สามารถป้องกันลดความรุนแรงของเชื้อใน โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ก็ยังเป็นวัคซีนมาตรฐานของประเทศไทยที่จะใช้กับคนส่วนใหญ่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถใช้รักษาผู้ป่วยได้อย่างชัดเจน เริ่มมีการเก็บ การสำรวจนะครับ เฟส โฟร์ Clinical Trial ในหลายประเทศ หมายความว่าการหลังการใช้ แอสตราเซเนกา ไปแล้วหลายประเทศเนี่ยพบว่าผลของการความรุนแรงของโรคเนี่ยลดลง มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดลงนะครับ แล้วก็ คนกิจกรรมทางธุรกิจต่างๆ เริ่มกลับคืนมาสู่สภาพปกตินะครับ